สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันวันดอทเอเชีย ไปติดตามความคืบหน้า กรณีทหารพม่าหลบหนีเข้าสู่ประเทศไทย หลังถูกทหารกะเหรี่ยงโจมตีหนักกันต่อ โดยล่าสุดนะครับได้มีการส่งตัวทหารพม่าเหล่านี้ผ่านด่านเมียวดีไปให้กับทางการพม่าแล้ว โดยเบื้องต้นมี สี่สิบแปด นาย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าว The Arakan Express News รายงานว่าทหารพม่า สี่สิบแปด นาย ซึ่งหลบหนีเข้าสู่ประเทศไทย ที่ชายแดนเมียนมารัฐกะเหรี่ยง ถูกส่งตัวกลับไปยังเมียวดี โดยทางการไทย หลังจากการสู้รบระหว่างทหารพม่ากับกองกำลังร่วมของกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ทหารพม่า สี่สิบแปด นาย หลบหนีเข้าสู่ประเทศไทย ผ่านทางอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ทหารพม่าที่หลบหนีเข้ามาถูกส่งกลับโดยเจ้าหน้าที่คณะกรรมการชายแดนไทยเมียนมาหรือ ที บี ซี และถูกนำตัวกลับโดยพันตรีซอฮันฮู ผู้บัญชาการกองพันชั่วคราวแห่งกองพันสองเจ็ดห้า และเจ้าหน้าที่จากชายแดนเมียวดีที่ประตูหมายเลขสิบหก มีรายงานด้วยว่าฐานสภาทหารพม่าถูกยอมจำนนเนื่องจากกองกำลังร่วมเข้ายึดฐานสภาทหารพม่า และทำการโจมตีด้วยระเบิดโดรน หลังจากนั้นในค่ายทหารบางแห่งเช่นชายโดน กองกำลังทหารพม่ามากกว่า หกสิบ นาย ยอมยกธงขาว ทหาร สี่สิบแปด นายจากค่ายดังกล่าวเข้ามายังประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม และยังมีการหลบหนีเข้าสู่ประเทศไทยอีก เจ็ดสิบสอง นาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ครับการส่งกลับทหารพม่าเหล่านี้ก็ช่วยลดแรงกดดันต่อทางการไทยได้ในระดับหนึ่ง ที่เหลือของทยอยส่งคืนต่อไป ส่วนทหารที่ส่งกลับจะมีชะตากรรมอย่างไร จะโดนโทษหนักหรือไม่ เขาต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบของทหารพม่ากันต่อไปครับ